ເຂົ້າບໍ່ເຂົ້າເນາະ ເພາະວ່າໜາວແດ່ อากาศมันสิคือหนาวๆ กำลังนึ่งข้าวตอนนี้ นึ่งข้าวใส่
เป็นเจ็บ
น้ำตกนี่
ไปที่ดู
หน้าผาพร้อมนะ กำลังนึ่งข้าว ทางนั้นก็น้ำตก นี่เป็นบ่อนตามหน้าผานี่เป็นบ่อนเรานอนเนาะ
เพื่อนบอกคล้ายๆคือแบบ
คือบ่อน ทีมงานนึ่งข้าวเนาะ
ทีมงานทีมงานมีงัวป่า
หนาวพร้อม อันนี้คือบ่อนเรานอนเนาะ เป็นแบบเฉพาะลมกะโตเขานอนซื่อซื่อนะ อันนี้คือไม้กั้นไว้ ย้านกลิ้งลงเหว เวลานอนหลับย้านกลิ้งลง เราก็เลยเอาไม้มากั้นไว้ นี่คือ รากโพมื้อเรามามื้อแรกเนาะ <laughs> เรามาตัดเราก็ฟัน ที่เขามาถามเรานะ รากโพตัวนี้นะเราตัด นี่คือรากโพ แล้วบ่อนเรานอน ล้มแต่กะโตเนาะ นี่คือบ่อนนอน อีกบ่อนหนึ่งในถ้ำ ที่ไฟ แล้วก็เป็นน้ำตก เป็นหน้าผา ผิงไฟเนี่ย น้ำตก มีบ่อนโต่งน้ำ เป็นบ่อนโต่งน้ำเราเนาะ บ่อนเรานอนอยู่นี่ พู้นก็น้ำตกใหญ่ตัวนั้น น้ำตกใหญ่